สวัสดีค่ะ หนูนะคะชื่อจริงนางสาวพิชญาศิณี พุทธโพธิ์ศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องพิมพลอยค่ะ ฝึกงานตำแหน่ง Software Tester ของบริษัท Health Plaza ค่ะ สุดโต่งค่ะ skill ที่หนูใช้นะคะก็จะเป็นการเข้าสังคมค่ะ แล้วก็มี skill เกี่ยวกับการจัดลำดับความคิดของตัวเองค่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยทำงานที่มันจะต้องคิดเป็น step ก็เลยจะต้องคิดก่อน เขียนก่อน ร่างก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยนำลงไปในโปรแกรม Excel อีกทีหนึงค่ะ พิมพลอยอะเอาการ์ดงานไปเขียน รู้สึกว่าการฝึกงานก็ทำให้เราเนี่ยได้เจอสังคมใหม่ๆค่ะ ได้รับมุมมองของที่ฝึกงาน แล้วก็ได้ประสบการณ์จากพี่ๆที่ทำงานในบริษัทนั้นค่ะ แล้วก็ได้ทำความรู้จักคนใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าปังปุริเย่มากค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็น Microsoft Teams ค่ะ เพราะว่าต้องติดต่อกับพี่ๆในทีมค่ะ อย่างที่2นะคะเป็นโปรแกรม Excel ค่ะ เพราะว่าต้องเขียนการ์ดงานในนี้ค่ะ อย่างที่3อย่างที่4นะคะก็คือโปรแกรมเครื่องมือช่วยค่ะ ก็คือ GPT และก็ Gemini ค่ะ ก็มีบ้างค่ะ คือเป็นคนพูดเก่ง แล้วก็จะชอบชวนพี่ๆเมาท์มอยแต่ละเช้า แต่ว่าวันไหนเนี่ยที่งานเยอะแล้วไม่พูดเลยอย่างเงี้ยพี่ก็แซวว่าวันนี้พลอยมาหรือเปล่า วันนี้พลอยไปไหนทำไมเงียบจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตลกดี ทักษะการเข้าสังคมมากขึ้นค่ะ การสื่อสารการพูด หรือว่าการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นๆมากขึ้นค่ะ รู้สึกว่าหลักสูตร CEDT ของเรานะคะ ได้ challenge ตัวเองค่ะ เพราะว่ามีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาตลอดเลย แล้วทำให้รู้สึกว่าสิ่งนี้คือความท้าทายของเราเป็นการ แต่ว่าในจุดๆหนึ่งเราก็มองว่าเฮ้ยเราได้ทำมันออกมาแล้วนะ แล้วก็ทำออกมาได้ดีก็ถือว่าเป็นการ challenge ตัวเองค่ะ สู้ๆนะคะทุกคนไม่มีอะไรน่ากลัวเลยอยากให้น้องๆเนี่ยปล่อยใจ enjoy สบาย แล้วก็ถือว่าเป็นการหาประสบการณ์นอกรั้วมหาลัยให้น้องๆเนี่ยพอพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยสามารถทำออกมาได้ดีแน่นอนสู้ๆค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ Facebook CEDT ของเราได้เลยค่ะ ไว้เจอกันค่ะ